นิทานลุงเต่าวันนี้ขอเสนอวิลโล่วิลล์ ตอนที่ 5 เส้นทางกลับบ้าน ใต้แสงจันทร์อ่อนๆ โนอาห์เดินไปตามทางไม้ของสะพานเทียบเรือ เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ ทำให้บรรยากาศสงบและน่าหลงใหล ที่ปลายสะพาน เขาเห็นชายสูงวัยสวมหมวกฟางกำลังนั่งตกปลาอยู่อย่างเงียบๆ สวัสดีครับ โนอาห์เอ่ยทักทาย ชายชราคนนั้นยิ้มและแนะนำตัวเอง ฉันชื่อเอิร์ล คนที่นี่เรียกฉันว่าลุงเอิร์ล เป็นชาวประมงแถวนี้แหละ นายคือหลานของคุณฟอสเตอร์สินะ หลังจากพูดคุยกัน ลุงเอิร์ลก็ยื่นเบ็ดตกปลาคันเก่าให้โนอาห์ ลองดูสิ ไม่ยากหรอก แต่อาจจะต้องรอนิดนึง โนอาห์นั่งลงข้างลุงเอิร์ล พยายามตกปลาครั้งแรก แม้สิ่งแรกที่เขาเกี่ยวขึ้นมาจะเป็นกิ่งไม้ แต่เสียงหัวเราะของลุงเอิร์ลกับความเพลิดเพลินในช่วงเวลานั้นทำให้มันน่าจดจำ หลังจากล่ำลาลุงเอิร์ล โนอาห์เลือกใช้เส้นทางลัดที่ลุงแนะนำ ทางดินแคบๆ ที่ตัดผ่านป่าเงียบสงบ ซึ่งไม่มีใครเดินผ่านมากนักในยามค่ำคืน แสงจันทร์ลอดผ่านกิ่งไม้ตกกระทบบนพื้นดินที่มีใบไม้แห้งโรยอยู่ กลิ่นดินหอมชื้นปนกิ่งไม้ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย เสียงลมพัดแผ่ว บวกกับเสียงนกกลางคืนบางเบา ทำให้ป่าดูไม่น่ากลัว แต่กลับสงบและน่าหลงใหล เมื่อเดินลึกเข้ามาในป่าสักพัก โนอาห์ก็หยุดฝีเท้าลง ใต้แสงจันทร์ข้างทาง เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนตอไม้ใหญ่ ผมสีทองของเธอปลิวเบาๆ ตามสายลม เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีขาวแดง กับกางเกงยีนขาสั้นดูโดดเด่นท่ามกลางเงาไม้ เธอกำลังมองพระจันทร์พลางโยกขาไปมาช้าๆอย่างเป็นจังหวะ ชมจันทร์เหรอครับ โนอาห์ถามเบาๆพลางยิ้ม หญิงสาวหันมาสบตาเขา แววตาคมระยิบระยับจากแสงจันทร์ คืนนี้พระจันทร์สวยดีนะ คุณไม่คิดเหรอ เสียงของเธอนุ่มลึก มีอะไรบางอย่างในน้ำเสียง ทำให้โนอาห์รู้สึกใจเต้นแรงอย่างไม่รู้ตัว ครับ สวยกว่าที่เคยเห็นในเมืองเยอะเลย เธอยิ้มบางและตบมือลงบนตอไม้ข้างตัว นั่งลงสิ ถ้าไม่ได้รีบไปไหน โนอาห์ลังเลเล็กน้อย ก่อนจะเดินเข้าไปนั่งข้างๆ ผมชื่อโนอาห์ เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ไม่นาน ฉันอัญญานะ ย้ายมาก่อนคุณไม่กี่เดือนเหมือนกัน แต่ยังไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ เธอหัวเราะเบาๆ แล้วเหม่อมองพระจันทร์อีกครั้ง ทั้งสองนั่งคุยกันภายใต้แสงจันทร์ เสียงลม เสียงจิ้งหรีด และเสียงหัวเราะเล็กๆ ปะปนไปกับคำพูดธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึก บางครั้งโนอาห์แอบมองเส้นผมของเธอที่ปลิวไหว และรับรู้ได้ถึงกลิ่นหอมอ่อนๆจากเสื้อของเธอ อัญญาก็แอบมองเขาเช่นกันยามที่เขายิ้ม หรือเงียบฟังเธอเล่าเรื่อง ฉันชอบที่นี่ เพราะมันทำให้ใจเราช้าลง เธอพูดขณะเงยหน้าขึ้น ผมก็คิดแบบเดียวกันเลย เขาหัวเราะเบาๆ แสงจันทร์สาดส่องบนใบหน้าของทั้งสองที่นั่งใกล้กัน โดยมีเงาไม้เต้นระริกอยู่ข้างหลัง เป็นคืนที่เรียบง่าย แต่ทั้งสองก็รู้สึกว่าพวกเขาได้รู้จักกันมากขึ้นในเวลาสั้นๆ อย่างที่ไม่คาดคิด หลังจากนั้นโนอาจึงขอตัวกลับ พร้อมคำสัญญาว่าไว้เจอกันอีกนะครับ อัญญาพยักหน้าและโบกมือเบาๆใต้แสงจันทร์ ขณะที่เขาเดินจากไป เสียงของเธอยังก้องอยู่ในใจ เมื่อกลับถึงบ้าน โนอาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วทิ้งตัวลงบนเตียงเก่าอันอบอุ่น เขานึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวัน เด็กชายชื่อเนีย พี่สาวแสนดีอย่างลิลลี่ เสียงหัวเราะของซาชา ความสงบที่ชายหาด เบ็ดตกปลาของลุงเอิร์ล และรอยยิ้มของอัญญา ไม่นานนัก เปลือกตาของเขาก็ปิดลง พร้อมรอยยิ้มบางเบา รุ่งเช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆ ทอดผ่านหน้าต่าง ฟาร์มดูสดใส หลังจากจัดการงานประจำวันสำเร็จ โนอาตั้งใจจะไปที่ฟาร์มไก่ของคุณแมรี่ แต่ยังเช้าเกินไป เขาจึงเดินออกทางหลังฟาร์มไปตามทางในป่าเล็กๆ ที่ปู่เคยพาไป ทางเดินลัดเลาะขึ้นเขาเล็กน้อย แล้วจบที่น้ำตกสายเล็กใสสะอาด เสียงน้ำกระทบหินชวนให้ใจสงบ และที่นั่นเขาเห็นผู้หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ ผมของเธอเป็นลอนสีชมพูอ่อน ชุดกระโปรงน่ารักเข้ากับทิวทัศน์ เธอกำลังยิ้ม ขณะที่มองน้ำตก เมื่อหันมาเห็นโนอา เธอก็ยิ้มให้ วันใหม่ก็มีเรื่องใหม่ให้จดจำอีกแล้ว